คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าแล้วนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหกนะครับ ข้อสอบของรัฐบาลไทยนะครับออกอยู่ที่นะครับศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม นะครับเจ็ดสามนะครับเป็นเลขบนแล้วก็เจ็ดสามล่างนะครับ สำหรับลาวพัฒนาจะออกไม่เหมือนกันนะครับลาวพัฒนาจะเอาศูนย์ สองนะครับเป็นเกณฑ์ล่างแล้วก็ประมาณห้าแปดหรือว่าสองห้าสำหรับไทยเลขล่างไปออกต่างหากนะครับงวดนี้ออกบนออกล่างเลยนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสามนะครับเหมือนนัดกันมาเลยนะครับ สูตรจากทางช่องนะครับผมก็เข้านะครับเลขชุดตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับแตกบนแตกล่างนะครับสูตรเจาะสามตัวของเรามานะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรนะครับตัวเลขตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับสูตรมังกรทองนะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนนะครับแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับออกตรงกับวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกตรงกับวันอังคารแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คำนวณให้วันอังคารนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับวันพฤหัสตรงกับวันที่สิบหกมานะครับผมเจ็ดสามสามเจ็ดเกียบแตกสามตัวนะครับมันออกแปดเก้า แปดเจ็ดสามนะครับเราได้เก้าเจ็ดสาม สามบนสามล่างนะครับสุดเจาะสามตัวแอดคิมเจาะได้เลขเจ็ดเลขศูนย์แล้วก็เลขห้านะครับอ่ะก็วนไปนะครับเป็นเจ็ดห้ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า ก็ได้เลขนอกตารางหรือจะเอาเลขในตารางก็เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์นะครับเด้งๆนะครับงวดที่แล้วเด้งบนเด้งล่างนะครับวันพฤหัสตรงกับวันที่สิบหกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นออกนะครับประมาณวันเสาร์ นะวันเสาร์นะครับเลขเด่นก็จะมีเลขแปดเลขสี่เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขห้าเลขสองเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขเจ็ดกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงในตารางนะครับสำหรับชุดวินนะครับบวกได้ที่สุดนะครับก็จะเอาตัวเลขหกตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่จะเอาเลขเพิ่มก็ตามในตารางเลยนะครับ ชุดวินแอดคัดให้หกตัวนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับบวกออกมามากที่สุดก็จะมีเลขศูนย์ นะครับเลขหนึ่ง อ่าปากกาก็ไม่ค่อยอยากออกเดี๋ยวไอ้คิมกลับด้านก่อน มีศูนย์นะครับมีหนึ่งแล้วก็มี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ นะครับ สี่ เจ็ดแล้วก็แปดนะครับหรือพี่น้องจะเอาเลขในตารางก็ได้นะครับที่คัดออกไปจับคู่ต่อวางได้เหมือนกันนะครับเลขในตารางนะครับตามนี้นะครับสำหรับ วันเสาร์นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับตัวเน้นนะครับคัดออกมาสามตัวนะครับเน้นนะครับ สายรูดก็รูดนะครับสายวิ่งก็วิ่งนะครับเน้น เน้นรูดอยู่ที่นะครับศูนย์ นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์ศูนย์ครับก็จะเจาะสามคู่นะครับเด่นๆก็จะมี อ่าศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์ นะครับแล้วก็ ศูนย์สองสองศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ อ่าเลขในตารางนะครับศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็เป็นศูนย์ อ่าห้าห้าศูนย์ นะครับเลขที่คัดออกในตารางนะครับตามนี้เลขส่วนเกินนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับแอดจะขยับมาฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะจับเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดก็ได้นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะก็คัดออกมาสามตัวก่อน นะครับตัวเด่นของเราก็ไปชมเม็ดหนึ่งนะครับก็จะคือเลขนะครับเลขเจ็ดนะครับก็จะมี เลขเจ็ดเลขแปดนะครับก็จะมีศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับแล้วก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับแปด เจ็ด เจ็ด แปด นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็คัดออกมาได้ประมาณนี้หรือสิพี่น้องจะจับเป็นศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ดก็แล้วแต่ความชอบนะครับเลขในตารางคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับเน้น อ่าถ้าชอบก็ตามเนาะชอบหนึ่งตัวก็เอาหนึ่งตัวนะครับชอบสองตัวก็เอาสองตัวชอบทั้งสามเอาทั้งสามนะครับก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งจะคัดให้สามคู่นะครับผมเนาะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับหรือจะไปใส่เจ็ดสี่ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นเจ็ดนะครับก็จะคัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับเมษายนนะครับพศสองพัน ห้าร้อยนะครับหกสิบหกนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวังศูนย์หนึ่ง นะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ สอง สอง ศูนย์สำหรับแปดก็ระวังแปดศูนย์แล้วก็แปดเจ็ด นะครับสำหรับเจ็ดก็ระวังเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสองนะครับตามนี้อันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวรองนะครับตามนี้นะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้ก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับตัวเด่นสามตัวนะครับก็เด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ อ่าแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด นะครับเจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ดนะครับสองเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองนะครับอ่า เจ็ดสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองนะ ประมาณนี้นะครับ ไปกลับนะครับก็จะเป็นอยู่ที่สามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม นะครับ จะขั้นให้ประมาณสักอ่าห้าคู่เนาะนะครับตามนี้แล้วก็อยู่ที่ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้าเลขนอกตาราง ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้าแล้วก็ อ่า ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้าแล้วก็หกแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหกนะครับ อ่าหนึ่งแปดหก หกแปดหนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับมานำเสนอนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตร นะครับเม็ดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดเดียววิ่งล่างหรือว่าสูตรเจาะสองตัวก็คอมเมนต์กันเข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ด เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ